พี่จะพาน้องสาวบิดแว่นแว่นแว่นละบิดเป็นเป็นเป็นไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวบิดสัก120บิด130เอาให้น้องพอใจถึงรถผีไม่แรงแต่ไม่ยอมไม่ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกงขอให้น้องเข้าใจพี่จะพาน้องสาวละบิดแว่นแว่นแว่นละบิดเป็นเป็นเป็น มารบผูกรักกับเราสองคน
ชวนแม่นวลน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่นวลน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจ
สำหรับ ความรู้ในวันนี้นะครับ แล้วก็สื่อการเรียนการสอนที่นักเรียนได้รับ แล้วก็คุณครูที่ได้ฟังสามารถ นำไปสอดแทรกในหลายวิชา เพื่อที่ว่าจะให้นักเรียนนั้นมีภูมิคุ้มกัน เท่าทันภัยที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ได้
การค้ามนุษย์ยังคงเป็นปัญหาร้ายแรงในปัจจุบันมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งการใช้แรงงานผิดกฎหมาย การค้าประเวณี แล้วก็การบังคับใช้แรงงานเด็กค่ะ โดยผู้เสียหายจำนวนมากเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กและเยาวชนค่ะ แต่จริงๆก็เกิดขึ้นได้ในทุกช่วงวัยค่ะ ผู้เสียหายจำนวนมากเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขาดความรู้ทางด้านการศึกษา ความไม่พร้อมอะไรแบบนี้ค่ะ
ภัยการค้ามนุษย์เป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่เราคิด การรู้เท่าทันจะช่วยให้เราป้องกันตนเองและคนรอบข้างได้ สามารถนำเรื่องนี้ไปแชร์ต่อนะครับในห้องเรียน หรือโพสต์ลงโซเชียลให้คนอื่นรู้ทันภัยในแบบเดียวกันนี้ได้ อย่าลืมนะครับ การแจ้งเบาะแสอาจช่วยชีวิตใครบางคนเอาไว้ได้ครับ
ความรู้สึกที่มีต่อพิธีกรวิทยากรนะคะ ก็คือรู้สึกว่าชื่นชมวิทยากรมากเลยค่ะ ที่อธิบายเนื้อหาให้เข้าใจและมีความเป็นกันเองค่ะทำให้บรรยากาศไม่ตึงเครียด และทำให้น่าติดตามน่าสนใจค่ะ
ในครั้งนี้นะคะท่านวิทยากรก็ได้มีการแบ่งกลุ่มให้เด็กร่วมกันระดมความคิดเห็นในแต่ละพื้นที่ที่หลากหลายนะคะ เด็กก็จะได้นำความรู้ตรงนี้นะคะ กลับไปเผยแพร่ยังโรงเรียนต่อไปค่ะ
จะนำความรู้ไปเผยแผ่ให้เด็กๆ ในโรงเรียนได้ตระหนักถึงภัยการค้ามนุษย์ ว่ามีผลกระทบอย่างไร เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อได้ค่ะ
ได้เข้าอบรมกันเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ค่ะ ชุดสื่อที่ใช้เนี่ยมีความน่าสนใจมาก แล้วก็ไม่น่าเบื่อค่ะ มีสีสันทันสมัย แล้วก็ใช้ ในการเรียนรู้ได้ดีค่ะ
เราสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปบอกต่อยอดให้ลูกๆเราสามารถไปถ่ายทอดกับพวกเพื่อนๆเขาได้ ว่าเรามารับความรู้ในด้านนี้เราสามารถป้องกันตัวเราเองได้ยังไง
เธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้อง